ฉันชอบมากเลยนะตอนที่นายไปแก้งรถคันนั้นน่ะได้สิแต่ฉันอาจจะต้องใช้มีดนี้ทดลองกับนายก่อนนะว่ามันจะทำให้รถของฉันเนี่ย I've been loyal ever found.